กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่กับผมน้ำเย็นเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข่าวความเคลื่อนไหวนะครับในพรีเมียร์ลีกกันนะครับสำหรับข่าวแรกในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงสโมสรอาร์เซนอลก่อนนะครับที่กำลังเล็งนักเตะของไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตนะครับอย่างเยสเปอร์ ลินสตอมนะครับปีกจอมพลิ้วมาเสริมทัพนะครับในช่วงฤดูหนาวตามรายงานจากสื่อชั้นนำของเยอรมันนะครับอย่างบิลเมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมานักเตะตำแหน่งปีกในวัย 22 ปีนะครับอย่างเยสเปอร์ ลินสตอมนะครับกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจกับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับโดยในฤดูกาล 2021-2022 ที่ผ่านมานะครับเยสเปอร์เป็นหนึ่งในกำลังสำคัญนะครับที่ช่วยทีมคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกมาครองโดยในปัจจุบันนะครับในซีซั่นนี้ลงเล่นให้อินซีแดงดำไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตไปแล้วนะครับทุกรายการทั้งหมดนะครับ10 นัดและก็ซัดไปอีก 3 ประตู ถึงเราจะรู้อยู่แล้วนะครับหรือแฟนปืนใหญ่ก็น่าจะรู้นะครับว่าทีมอาร์เซนอลมีผู้เล่นตัวรุกหลายคนอยู่แล้วแต่ทางมิเกลอาร์เตต้านะครับก็ยังต้องการเสริมโดยสื่ออย่างบิลนะครับได้ระบุว่าอาร์เซนอลได้ทำการติดต่อสอบถามไปยังแฟรงก์เฟิร์ตถึงโอกาสคว้าตัวลินสตอมนะครับในช่วงตลาดฤดูหนาวโดยระบุค่าตัวอยู่ที่ราวๆ17 ล้านปอนด์นะครับและถูกมองว่ามีทักษะสไตล์การเล่นคล้ายโทมัสมุลเลอร์นะครับนักเตะแชมป์โลกของไบเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับ นอกจากเยสเปอร์ ลินสตอมแล้วนะครับอาร์เซนอลก็ยังให้ความสนใจกับปีกดาวรุ่งของทีมชาติยูเครนนะครับอย่างมิไคโลมูดิสนะครับจากชัคตาโดเนตเยสเปอร์ ลินสตอมนะครับย้ายมาจากบรอนบรีนะครับสโมสรดังในลีกบ้านเกิดในเดนมาร์กแล้วก็มาร่วมทีมแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี 2021 โดยในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเจ้าตัวได้รับเลือกให้คว้ารางวัลผู้เล่นหน้าใหม่ยอดเยี่ยมนะครับของศึกบุนเดสลีกา ข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวของนักเตะเนื้อหอมอย่างจูด เบลลิงแฮมนั่นเองนะครับสื่อเมืองผู้ดีอย่าง The Athletic นะครับได้รายงานว่าดอร์ทมุนด์นะครับเรียกค่าตัวจูด เบลลิงแฮมนะครับกองกลางสารพัดประโยชน์ไว้สูงถึง 150 ล้านยูโรนะครับเรียกได้ว่าแพงมหาศาลกันเลยทีเดียวถ้าหากจะย้ายทีมนะครับในตลาดซัมเมอร์หน้า หลังดาวรุ่งในวัย 19 ปีนะครับได้รับความสนใจจากหลายทีมไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเชลซีและก็เรอัลมาดริดนะครับโดยเมื่อตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลอยากจะคว้าตัวมาร่วมทีมนะครับแต่ทางเสือเหลืองดอร์ทมุนด์นั้นไม่ยอมปล่อยนะครับเพราะทางดอร์ทมุนด์เพิ่งจะเสียฮาแลนด์นะครับให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้และตลาดซัมเมอร์หน้านะครับสัญญาของเบลลิงแฮมจะเหลือเพียง 2 ปีเท่านั้นทำให้หลายทีมนะครับเริ่มจับตามองสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนั่นเอง ข่าวต่อมานะครับก็ยังอยู่กับจูด เบลลิงแฮมนะครับเจมส์เพียร์สนะครับนักข่าวสายหงแดงจาก The Athletic นะครับได้ออกมาพูดถึงเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับเกี่ยวกับจูด เบลลิงแฮมในตอนที่มีอายุ 9 ขวบนะครับลิเวอร์พูลเคยมีโอกาสได้ตัวเขาไปร่วมทีมนะครับเจมส์เพียร์สเล่าว่าที่จริงแล้วนะครับย้อนกลับไปในปี 2012 ที่ผ่านมาซึ่งตอนนั้นนะครับจูด เบลลิงแฮมนะครับยังอยู่กับทีมรุ่นอายุไม่เกิน 11 ปีนะครับของเบอร์มิงแฮมซิตี้ลิเวอร์พูลนะครับเคยติดต่อไปหาเบลลิงแฮมนะครับกับครอบครัวของจูดด้วยเพื่อให้โอกาสเขานะครับได้มาทดสอบฝีเท้ากับเยาวชนของลิเวอร์พูลเป็นเวลา 2 วัน ตอนนั้นนะครับเบลลิงแฮมทำให้สตาฟโค้ชของลิเวอร์พูลเนี่ยประทับใจทั้งในด้านความสามารถนะครับและก็ทัศนคติที่ดูเป็นผู้ใหญ่เกินวัยนะครับจนคิดจะจับเซ็นสัญญานะครับกับทีม โดยลิเวอร์พูลนะครับพาทั้งจูดและครอบครัวเที่ยวชมสถานที่ต่างๆของสโมสรนะครับเพื่อหวังที่จะสร้างความประทับใจ ซึ่งตอนนั้นนะครับพวกเขาต้องเสียเงินเพียง 9,000 ปอนด์นะครับสำหรับการดึงเบลลิงแฮมมาเข้าอะคาเดมี่นะครับเพราะมันมีกฎระบุว่าทีมต่างๆนะครับต้องเสียค่าชดเชยให้กับต้นสังกัดเดิมนะครับของนักเตะเยาวชนคนนั้นๆเป็นเงินจำนวนหนึ่งนะครับถ้าหากแข้งที่มีอายุต่ำกว่าเกณฑ์ทำการย้ายทีมสุดท้ายแล้วนะครับครอบครัวของเบลลิงแฮมก็ตัดสินใจที่จะไม่ให้มีการย้ายทีมเกิดขึ้นจนทำให้แข้งดาวรุ่งชาวอังกฤษคนนี้นะครับอยู่กับเบอร์มิงแฮมต่อไปนอกจากลิเวอร์พูลแล้วนะครับก็ยังมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ให้ความสนใจตัวจูดเบลลิงแฮมเช่นกันนะครับและน่าจะได้เปรียบหงแดงนะครับเพราะคุณพ่อของจูดเบลลิงแฮมนะครับสนิทสนมกับจอห์นเมอร์ทัสนะครับผู้อำนวยการสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและมีการติดต่อกันอย่างสม่ำเสมอนะครับและติดตามฟอร์มนะครับตั้งแต่จูดมีอายุแค่12 ปีและได้ส่งแมวมองไปดูฟอร์มแล้วนะครับถึง46 ครั้งก็เรียกว่าโชว์ power กันเลยทีเดียวนะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวของโรดี้นะครับกองกลางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกพูดถึงสโมสรลิเวอร์พูลนะครับว่าเป็นทีมที่ไม่ได้แย่แค่มีประสิทธิภาพนะครับที่ลดลงและยกให้สเปอร์ครับเป็นหนึ่งในทีมที่ลุ้นแชมป์ในลีกในซีซั่นนี้สื่อกีฬาอิตาลีนะครับอย่างกาเซต้าเดโลสปอร์ตนะครับได้ตั้งคำถามเพื่อถามโรดี้ว่าแปลกใจหรือไม่ที่ลิเวอร์พูลออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้ไม่ดีเท่าไหร่โรดี้นะครับก็ตอบว่ามันก็แค่บางส่วนนะครับพรีเมียร์ลีกมีการแข่งขันที่สูงมากขึ้นขนาดที่ว่าคุณจะเสียแต้มได้ทันทีในตอนที่คุณเล่นไม่ได้ดีเหมือนเดิมลิเวอร์พูลไม่ได้ตกอยู่ในวิกฤตนะครับพวกเขาแค่มีประสิทธิภาพน้อยลงและพรีเมียร์ลีกก็ไม่ใช่ลีกที่คุณจะผ่อนเครื่องได้ และโรดี้ก็พูดต่อนะครับหลังถูกถามเรื่องสโมสรสเปอร์นะครับโรดี้ก็ตอบว่าผมยกให้สเปอร์เป็นแคนดิเดตสำหรับการลุ้นแชมป์ผลงานจากอาชีพคุมทีมของคอนเต้ก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ถึงตัวเขาเองได้ดีอยู่แล้วนี่คือคำสัมภาษณ์นะครับของโรดี้ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลเป็น2ทีมที่ทำผลงานได้เหนือกว่าทีมอื่นๆในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับในพรีเมียร์ลีกและถูกยกให้เป็นคู่อริเบอร์หนึ่งนะครับของวงการฟุตบอลในประเทศอังกฤษในยุคปัจจุบัน ข่าวต่อมานะครับก็ยังอยู่กับนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนั่นก็คือเควินเดบอยเควินเดบอยนะครับออกมาตอบสื่ออยากเล่นกับใครมากกว่ากันนะครับระหว่างโรนัลโดหรือเมสซี่นะครับเควินเดบอยคิงแอสซิสสโมสรแมนซิตี้นะครับถูกตั้งคำถามข้อใหญ่ข้อโตนะครับว่าอยากเล่นฟุตบอลกับคริสเตียโนโรนัลโดหรือลีโอเนลเมสซี่มากกว่ากันนะครับโดยเจ้าตัวสามารถตอบคำถามนี้นะครับได้อย่างง่ายดายชนิดที่ว่าไม่ต้องเสียเวลาคิดกันเลยเควินเดบอยนะครับพูดไว้ว่าผมอยากจะบอกนะครับว่าผมอยากเล่นกับโรนัลโดเพราะเขาเป็นกองหน้านะครับขณะที่ลีโอเนลเมสซี่เนี่ยเป็น playmaker โดยเควินเดบอยนะครับพูดต่อว่าก็ผมเองเป็น playmaker คุณต้องหากองหน้ามาเล่นคู่กับผมสิก็ดูเป็นคำตอบนะครับที่สมเหตุสมผลแต่อย่างไรนะครับทั้งเมสซี่และโรนัลโดได้รับการยกย่องนะครับให้เป็น2นักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุคนะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวที่น่าสนใจดีนะครับผมก็เลยเอามาพูดในคลิปนะครับนั่นก็คือเว็บไซต์ Transfer Market นะครับได้เขียนคอลัมน์หนึ่งขึ้นมานะครับว่าเป็นการจัดทีมรวม Best XI นะครับนักเตะที่มีค่าตัวประเมินนะครับแพงที่สุดในแต่ละตำแหน่งนะครับซึ่งนักเตะชุดนี้นะครับมีค่าตัวรวมกันทั้งหมดนะครับ 960 ล้านยูโรนะครับโดยคนที่มีค่าตัวประเมินนะครับแพงที่สุดนะครับนั่นก็คือคลิยัน เอ็มบัปเป้นั่นเองนะครับกองหน้าของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับราคาจะอยู่ที่160 ล้านยูโรนะครับส่วนแพงสุดอันดับ2นะครับก็คือเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับค่าตัวประเมินนะครับจะอยู่ที่150 ล้านยูโรนะครับแต่ต้องหลุดโผนี้ไปนะครับเนื่องจากเป็นผู้เล่นตำแหน่งเดียวกับเอ็มบัปเป้นั่นเองนะครับ11 นักเตะที่มีค่าตัวประเมินแพงที่สุดนะครับถูกจัดมาในระบบ 4-3-3 นะครับเริ่มด้วยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับนั่นก็คือติโบคูตัวนั่นเองนะครับจากเรอัลมาดริดนะครับถูกประเมินราคาไว้ที่60 ล้านยูโรนะครับต่อมาเป็นตำแหน่งกองหลังนะครับคนแรกก็คือเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับจากลิเวอร์พูลที่อยู่ในราคา80 ล้านยูโร มากินยอสนะครับจากเปแอสเชนะครับ70 ล้านยูโร รูเบนดิอาร์นะครับจากแมนซิตี้75 ล้านยูโร อัลฟองโซเดวีนะครับจากบาเยิร์นมิวนิก70 ล้านยูโรนะครับตำแหน่งกองกลางนะครับก็จะมีโจชัวคิมมิชนะครับจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับราคา80 ล้านยูโร ฟิลโฟเดนนะครับจากแมนซิตี้90 ล้านยูโร เควินเดบอยนะครับจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เช่นกันนะครับ85 ล้านยูโรตำแหน่งสุดท้ายนะครับนั่นก็คือตำแหน่งกองหน้านั่นเองนะครับ เริ่มจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับจากลิเวอร์พูลราคานะครับประเมินอยู่ที่90 ล้านยูโรนะครับ คนต่อมาก็คือคิริยันเอ็มบัปเป้นะครับจากเปแอสเช160 ล้านยูโรนะครับแล้วก็วินนิซิอุสจูเนียร์นะครับจากเรอัลมาดริดนะครับ100 ล้านยูโรโดยมีผู้เล่นนะครับจากพรีเมียร์ลีกถึง5คนด้วยกันนะครับมีทั้งแมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันคลิปถัดไป